สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนี่ก็คือรายการบุญรวีตีข่าว ก็คุยกันเรื่องการบ้านการเมืองเหมือนเดิมครับวันนี้ วันนี้เจาะลึกเข้าไปในวงรัฐบาล พวกพรรครัฐบาลหกพรรคทั้งหลาย สรุปแล้วทำไปทำมาแพแตกครับ มันแพแตกเพราะอะไรครับเพราะ พรรคของประยุทธ์เนี่ยหน้ามืดตามัวหรือยังไงไม่ทราบได้ ไปคว้านดูดสสพวกเดียวกัน พอไปดูดสสพวกเดียวกันก็กลายเป็นเรื่องแล้วครับท่านผู้ชม กลายเป็นเรื่องไงกลายเป็นเรื่องว่าเฮ้ย เป็นผู้นำรัฐบาลไม่มีมารยาททางการเมืองหรือไง อย่าไปเข้าข้างตัวเองมากเกินไปเดี๋ยวจะไม่มีใครคบโอ้โห ว่าเขานั่น โดยเฉพาะ พรรคที่นิสัยดีที่สุดอยู่ในระเบียบวินัยไม่เคยพูดจาให้ใครช้ำอกช้ำใจคือพรรคของ คุณวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากร ซึ่ง ขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนา แทนหลงจูบรรหาร เรียกว่าทำตัวเป็นมิตรมาตลอด เปิดฉาก ก็เรียกว่าพรรครวมไทยสร้างชาติก็มา เปิดสงครามทารบ สงครามทารบ ภายใต้การนำของพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค มันเรื่องอะไรล่ะครับเรื่องคือแอบไปตีท้ายครัวเขา ไปเจาะฐานเมืองสุพรรณซึ่งเป็นฐานเดียวเท่านั้นที่จะทำให้วราวุธอยู่ได้จะทำให้พรรคชาติไทยพัฒนาอยู่ได้ถ้าฐานนี้หลุดไป รับรองว่าพรรคชาติไทยพัฒนา ที่ก่อตั้งโดยหลงจูบรรหารจะไม่ได้สสแม้แต่คนเดียว อันนี้แหละครับท่านผู้ชมคือรอยร้าวที่ยากเหลือเกินที่จะประสานเหมือนกับแก้วมันแตกแล้ว ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันสะท้อนความอ่อนเชิงในทางการเมือง ของทีม ประยุทธ์จันทร์โอชา มันอ่อนด้อยทางการเมืองไม่ยามพยายามรักษามิตรภาพไม่พยายามรักษา ไมตรีไม่พยายามรักษาความเป็นมิตร เอาแต่จะไปตกปลาในบ่อเพื่อนเอาแต่จะไปเจาะยางเพื่อน มีเสียงเตือนมาบอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้จะไม่มีใครคบ คนพูดเป็นพี่สาวของวราวุฒิศิลปอาชา คือเจ๊หนูนากัญจนาศิลปอาชา เรียกว่าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันเป็นอารมณ์หมั่นไส้ครับ หมั่นไส้เต็มทนแล้วเจ๊ถึงออกมาพูดอย่างนี้ ไอ้สถานการณ์อย่างนี้มันไม่ได้เป็นผลดีกับประยุทธ์จันทร์โอชาเลยครับ ตอนนี้ก็แย่อยู่แล้วท่ามกลางการดูถูกดูแคลนว่าจะได้สักกี่เสียง เออยี่สิบห้าเสียงจะได้ไหม พรรคไทยสร้างชาติเนี่ย เรียกว่าท่านถ้าเปิดประตูดูกันแต่เปลือยล่อนจ้อนเลยครับ มีแต่กวนของกกปสของเทพเทือกสุเทพเทือกสุเทือกสุวรรณ กวนกกปสของสุเทพเทือกสุบรรณซึ่งเขาบอกว่ากวนเนี้ยอยู่เบื้องหลังและเป็นขุมกำลังหลัก ของพรรครวมไทยสร้างชาติ และก็อีกแก๊งหนึ่งคือแก๊งแดงฮะเสื้อแดงแปรพักมานะตามรอยของแลมโบ้ แลมโบ้ไปไหนก็ไปนั่นก็มีกลุ่มใหญ่ๆอยู่เหมือนกัน อีกกลุ่มหนึ่งเสื้อแดงไปอยู่ไหนไปอยู่ก้าวไกล อีกกลุ่มหนึ่งแยกย้ายไปอยู่กับสุดารัตน์ มีกลุ่มที่อยู่กับเพื่อไทยไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่เหลือสักประมาณไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชม ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ กลุ่มที่ตามแลมโบ้ นะเสกสกลด็อกเตอร์เสกสกลอัฏฐาวงศ์ก็ไม่ใช่น้อยๆ กลุ่มที่อยู่กับจตุพรพรหมพันธ์ คนนี้เป็นประธานกกตเป็นประธาน กกเอ่อเป็นประธานของเสื้อแดงมาก่อนนปช เรียกว่าตอนหลังจตุพรก็ออกมาเขย่าโทนี่คนแดนไกล เรียกว่าเขย่ากันอย่างชนิดที่เรียกว่าสนั่นหวั่นไหวสั่นกันอกสั่นขวัญแขวนครับ เสื้อแดงกับกกปสเนี่ย เรียกว่า ระยะหลังเนี่ยมันก็มีความสมานฉันท์กันโดยอัตโนมัติ เป็นการเขาเรียกว่าไงรวมดาวกระจุยครับที่ดูดมาจากพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็ลักลอบตกปลาในบ่อเพื่อนตกปลาในบ่อพลังประชารัฐมาก็เยอะ ก็ ก็ ทำให้พรรคพลังประชาทำให้พรรค ประชาธิปัตย์เนี่ยอยู่หลงเหลงดูแล้วหลงเหลงครับ ทีนี้ภารกิจหนัก ในการที่จะร่วมกันแห่แหนสามคนแห่แสคนแห่เนี่ยสามคนแห่แสคนหาสี่คนหามเนี่ยเพื่อจะหาม ประยุทธ์จันทร์โอชา เข้าเมนเอ้ยไม่ใช่ไปสู่ตำแหน่งนายก หืดขึ้นคอ สายข่าวการเมืองเขาเบิกบวกก็หืดบอกว่าหืดขึ้นคอ คือหมายความว่าไงหมายความว่าต้นทุนหน้าตักเนี่ย มันน้อยจนกระทั่งเขาดูถูกดูแคลนว่ายังไงก็ได้ไม่เกินยี่สิบห้าสส แล้วก็ ยิ่งมาทำตัวไม่น่าคบตอนนี้อีก นะซึ่งพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันเขาออกมาเฮ้ยอย่างนี้ทำตัวไม่น่ารักทำตัวเข้ามาอย่างนี้ นะพรรคชาติไทยพัฒนาอุตส่าห์ทำตัวเป็นคนดี พรรคชาติ ชาติ ของบิ๊กตู่นะรวมไทยสร้างชาติ ก็ ออกมาดูดเขาทั่วไปหมด เพราะจะหนีคำว่ายี่สิบห้าเสียง หนีคำว่ายี่สิบห้าเสียงเซียนการเมืองเขาบอกเขาดูทรงแล้วบุญรวี ไอ้ค่ายรวมไทยสร้างชาติเนี่ย มันมีแต่พวกรับจ็อบมีแต่พวกขุดทอง พอขุดได้แล้วรับจ็อบได้แล้วรับสมนาคุณเรียบร้อยแล้วก็ทางใครทางมัน ฉะนั้นจุดจบของทหารเท่าสามปอ รับรองว่ายังไงก็โดนนักเลือกตั้งมืออาชีพหลอกกิน นะ อดีตมันเคยมาอย่างนี้ นะอดีตมันเคยมาอย่างนี้ เรียกว่าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย พวกทหารสามคนเนี่ยสามปอเนี่ยไม่ใช่ทหาร ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่นักการเมืองมืออาชีพ เป็นทหารนักการเมือง แต่ไม่ใช่มืออาชีพ นะเล่ห์เหลี่ยมแต้มคูก็ยังแพ้นักการเมือง แต่วันนี้มาเกลือกกลั้ว มาคลุกโคลน นะ แล้วเขาบอกว่ากำลังโดนหลอก กำลังโดนหลอกเพราะ ทหารมันหลอกง่ายหรือไงมาเล่นการเมืองแล้วหลอกง่ายอ่า มาหลอกง่ายเพราะในวงการเมืองเนี่ยมันเต็มไปด้วยเสือสิงกระทิงแรดครับ มันเต็มไปด้วยเสือสิงกระทิงแรดจริงๆ ฉะนั้น การที่จะคุมเสือสิงกระทิงแรดนั่นนะได้เนี่ยมันไม่ธรรมดาครับ สุดท้าย มันจะเป็นยังไง มันจะเป็นยังไง มันจะแพ้นักการเมืองอาชีพอย่างโทนี่คนแดนไกลเขาได้ไหม ซึ่งเขาก็ประกาศแล้วว่าเขาจะแลนสไลด์ เมื่อเขาจะแลนสไลด์แน่นอนเขาก็จะหยิบเอาเขาได้เสียงข้างมากเออภูมิใจไทยมาไหมมึงเอาตำแหน่งไปรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเหมือนเดิมรัฐมนตรีคมนาคมเอาไปจะเอาอะไรเอาไปยังไงเสีย มาเถอะตำแหน่งอะไรให้หมด ขอให้ สามปอกลับบ้านให้หมดก็แล้วกัน แล้วเราจะเป็นประชาธิปไตยกันโดยการ โดยการแก้ไขรัฐธรรมนูญยอมเข้าไปก่อนพี่โทนี่ ไม่ต้องไปหวังตำแหน่งอะไรขอเป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลแล้วเอา เอาพรรคการเมืองทุกพรรคที่ไม่ใช่พรรคสามปอมารวมกัน นะนอกจากพรรคประชาธิปไตยแล้วคือเพื่อไทย เสรีรวมไทยก้าวไกลประชาชาตินะถ้าพรรคของบุญรวีรวมใจไทยได้สสเข้าไปอีกส่วนหนึ่งก็รวมไปเอาภูมิใจไทยมาด้วยนะผสมกันไม่เป็นไร เอาภูมิใจมาไทยมามาร่วมร่วมด้วย ก้าวไกลก็อย่าไปรังเกียจเขาเอาเข้ามาชาติไทยพัฒนาเอาเข้ามานะประชาธิปัตย์จะมาไหมอ่าไม่เคยร่วมกันเลยมาไหมล่ะนะไม่มาก็ไม่เอาให้ไปเป็นฝ่ายค้านร่วมกับลุงป้อมให้ไปเป็นฝ่ายค้านร่วมกับรวมไทยสร้างชาตินะเราได้เสียงข้างมากแล้วก็แก้รัฐธรรมนูญให้มันเป็นประชาธิปไตย พี่น้องประชาชนจะได้ปรบมือให้ นี่แหละคือยุทธวิธีใต้ดินอันหนึ่งคือยุให้เขาทะเลาะกันยุให้เขา ซัดกันเองสามปอดีไหมล่ะอ่าดีไหมล่ะนี่คือแผนการอีกอันหนึ่งที่บุญรวีมานั่งเสนอในรายการ บุญรวีตีข่าววันนี้ก็พยายามออกมาตีกันบ่อยๆข่าวพวกนี้นะนะเป็นความถนัดนะครับเป็นความถนัดนี่คือแผนทางการเมืองแผนลึกคมลับแผนลับ นะแผนลับคมลึก เรียกว่า รับลวงพลางสับขาหลอกอะไรก็แล้วแต่ เอา รายการข่าวทะลุไมค์ก็ตอนเช้าเหมือนเดิมพอบ่ายๆนิดนึงผมมีเรื่องที่จะคุยให้ฟังนั่นก็คือรายการบุญรวีตีข่าว ก็จากเบต้าวันหน้าจอนะครับสั่งซื้อได้แอปไลน์เข้าไปคุณสมบัติของมันก็คือสร้างความ ปลอดภัยให้ร่างกายสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกายโดยธรรมชาติและที่สำคัญไม่มีที่ไหนเหมือนนี่ตามตำรานะครับของมหาลัยฮาร์วาร์ดซึ่งเป็นมหาลัยชั้นนำของโลก สองสาม พันรายงานที่มีอยู่นะในมหาลัยหลายแห่งในสหรัฐอเมริกาในยุโรปในญี่ปุ่นในออสเตรเลีย เขาทราบกันดีเขารู้กันดีว่าคุณสมบัติของเบต้ากลูแคนโดยเฉพาะเบต้ากลูแคนที่สกัดจากยีสต์ขนมปัง ผมสั่งยีสต์ขนมปังที่สหรัฐอเมริกาและเป็นยีสต์ขนมปังที่ดีที่สุดเกรดเข้มข้น เกรดเข้มข้นคุณสมบัติดีที่สุด ให้โรงงานระดับ จี เอ็ม พี ในประเทศไทยเขาใส่แคปซูลอย่างดีที่สุด ขวดหนึ่งมีหกสิบแคปซูล นี่ครับไม่มีวางขายในท้องตลาด หกสิบแคปซูลหนึ่งขวดซื้อสี่ขวดแถมฟรีหนึ่งขวด สุดยอดครับไม่มีบิดพลิ้ว สัจจะคือสัจจะต้องแก่มาเองนะสี่ขวดแถมฟรีหนึ่งขวดครับแอดไลน์เข้าไปท่านที่ชมรายการข่าวทะลุไมค์ตอนเช้าก็คงจะทราบดี นะส่วนรายการเช้าคลึกครื้น นะคลึกครื้นเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเข้มข้นคลึกครื้นเหมือนเดิม ก็ไปพบกันได้ตอนเช้าตรู่ทุกวันตีห้าทุกวันเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ล่นมาตีห้าแล้วแต่ก่อนตีห้าครึ่งเดี๋ยวนี้ล่นมาตีห้าแล้วเพราะแฟนข่าวนะแฟนรายการตื่นเช้ากันเยอะครับอยากจะรู้ความเคลื่อนไหวที่บุญรวีกำลังต่อสู้ นะกำลังต่อสู้ ในการที่ สร้างพรรคการเมืองใหม่คือพรรครวมใจไทยแล้วเปิดประเด็นยึดพลังงาน ไม่ว่าจะเป็นแก๊สน้ำมันหรือว่าไฟฟ้า มาเป็นของรัฐไทย กำไรแบ่งให้กับประชาชนความเคลื่อนไหว ผมจะนำทีมเพื่อบุกเรื่องนี้ ให้ประชาชนช่วยกันร่วมส่งเสียง ว่าสมบัติของชาติสมบัติของประชาชนต้องเอามากลับมา ต้องเอากลับมาครับสมบัติของประชาชนไม่ใช่ปล่อยให้กลุ่มหนึ่งกลุ่มใดเอาไปกินจนร่ำรวยจนสะดือบวมไม่เอาแล้วครับ พี่น้องคนไทยทุกยากโยนเศษสตางค์ให้เดือนละสามร้อยจะเอาอีกโยนเศษสตางค์ให้เดือนละเจ็ดร้อย มันใช่ที่เหรอ เลิกทาสสักทียอมยอมเลิกทาสและเราจะไม่เป็นทาสกับพวกนี้อีก วันนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ วันพรุ่งนี้จากกระผมบุญรวียมจินดาสวัสดีครับท่านผู้ชม